จาก ที่ลงแถลงข่าวนะคะ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดปราจีนบุรีค่ะก็ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการปปช.นะคะซึ่งเขาเรียกว่าเป็นคณะไต่สวนเบื้องต้นค่ะคณะไต่สวนเบื้องต้นก็ได้ดำเนินการไต่สวนกรณีกล่าวหารองนายกเทศมนตรีเมืองปราจีนบุรีซึ่งเป็นรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองปราจีนบุรีกับพวกทั้งหมด6คนนะคะก็จะเป็นเรื่องของกรณีที่มีผู้กล่าวหา ว่า มีการ ก่อสร้างอาคารนะคะดัดแปลงอาคาร แล้วผู้กล่าวหาเนี่ยเขาได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับอาคารที่มีการดัดแปลงมีการก่อสร้างนะคะซึ่งปรากฏว่า ได้ทางเทศบาลเนี่ยเขาก็ได้มีการสั่งระงับให้ตัวของผู้ที่ดัดแปลงอาคารเนี่ยให้ระงับการดัดแปลงอาคารตามกฎหมายคือพรบควบคุมอาคารนะคะซึ่งมีคำสั่งให้ ผู้ที่ดำเนินการเนี่ยได้ยื่นคำขอรับใบอนุญาตให้ถูกต้องด้วยปรากฏว่าก็ ไม่ได้เวลาล่วงเลยมาพอสมควรอย่างเงี้ยก็คือตามที่กฎหมายกำหนดเขาก็ไม่ได้มีการ มายื่นคำขอให้ถูกต้องครบถ้วนแล้วก็ผู้กล่าวหาแล้วยังมีการดำเนินการก่อสร้างดัดแปลงไปเรื่อยๆอะค่ะจนผู้กล่าวหาเขาก็ได้รับความเดือดร้อนอะนะคะตลอดเรื่อยมาเลยซึ่งเรื่องนี้มันยืดเยื้อมาแบบประมาณ3ปีเลยอะค่ะก็ในส่วนนี้เองอะค่ะก็ คณะกรรมการจึงเห็นว่า ในส่วนของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีหน้าที่ตามกฎหมายควบคุมอาคารเนี่ยไม่ดำเนินการตามกฎหมายกับบุคคลที่มีการฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานที่ให้ระงับการก่อสร้างก็เป็นการฝ่าฝืนการดำเนินการตามพรบควบคุมอาคารนะคะพ.ศ. 2522 ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้ว่าจะต้องให้มีการดำเนินคดีกับบุคคลที่ ผู้ขออนุญาตที่ส่งผลให้เกิดความเสียหายกับผู้กล่าวหาก็คือผู้ที่เขาไปก่อสร้างดัดแปลงอาคารที่ไม่ได้ขออนุญาตนะคะจึงได้มีการ ชี้มูลเป็นความผิด ทางวินัยนะคะกับทางนายรองนายกเทศมนตรีซึ่งรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองปราจีนบุรีณขณะนั้นก็ชี้มูลในเรื่องของ ว่าละเลยไม่ปฏิบัติตามหรือปฏิบัติการไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่แต่ว่าในทางอาญาก็เห็นว่าไม่มีมูลให้ตกไป ในส่วนของผู้ถูกกล่าวหารายอื่นๆที่เป็นเจ้าหน้าที่ รองปลัดแล้วก็มีผู้อำนวยการกองช่างแล้วก็มีวิศวกรโยธานะคะแล้วก็นายช่างโยธาชำนาญงานณขณะนั้นค่ะก็ชี้มูลในเรื่องของวินัยร้ายแรงฐานปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบของทางราชการแต่ในทางอาญาก็เช่นเดียวกันไม่มีมูลให้ตกไป แล้วก็จะมีอีกท่านหนึ่งที่เป็นปลัดเทศบาลค่ะ ชี้มูลความผิดเป็นวินัยไม่ร้ายแรงค่ะก็เป็นเรื่องของการไม่ปฏิบัติหน้าที่ราชการตามกฎหมายระเบียบของทางราชการซึ่งในส่วนนี้เองเมื่อมีการชี้มูลความผิดไปผู้ถูกกล่าวหาทั้ง6รายอะค่ะก็ได้มีการส่งไป ตาม ส่งไปที่ผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอนเพื่อให้ทางหน่วยงานเนี่ยเขาก็ดำเนินการทางวินัยของเขาต่อไปหรือว่าเป็นการดำเนินการถอดถอนออกจากตำแหน่งต่อไปค่ะ
ค่ะแล้วขั้นตอนต่อไปจะมีอย่างไรคะ
อันนี้ค่ะที่บอกก็คือว่า
ค่ะ
ทางหน่วยงานเนี่ยอย่างรองนายกเนี่ยเราจะต้องส่งผู้มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอนก็คือจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็ในส่วน เราก็จะต้องส่งไปที่เทศบาลไปส่งไปที่นายกเทศมนตรีในส่วนตรงนี้เองเนี่ยทั้งสองส่วนเขาก็จะมีหน้าที่ ตามมติคณะกรรมการปปช.ค่ะ
ค่ะ